โอเคนะคนดูวันนี้แล้วก็มาพบกับช่อง fromff นั่นเองนะคนดู เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการแก้แลคแก้กระตุกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุดนะคนดู อ่ะก็ขอบอกไว้ก่อนนะว่าสำหรับใครที่ใช้แรมหนึ่งเนาะแล้วก็จะมาเล่น Free Fire อะไรเงี้ย คือแรมหนึ่งเนี่ยมันเล่นไม่ได้นะคนดูมันแลคมากๆนะ ก็ลองไปทดสอบมาแล้วเนาะก็มันกระตุกนะไม่ไหวเนาะ แต่ถ้าใครที่ใช้แรมสองเนี่ยก็พอเล่นได้นะคนดูแต่ว่าเน็ตเนี่ยต้องแรงเนาะแล้วก็ ต้องลบพื้นที่นะคนดูให้มันเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะถึงจะเล่นได้เนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่ากันเลยนะคนดู เดี๋ยวเรากดเข้าไปในการตั้งค่าตรงเครื่องกันเลยเนาะ เออแล้วก็เดี๋ยวอย่างแรกเราต้องไปเปิดตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก่อนนะ โดยการเลื่อนลงมานะคนดูแล้วมันจะมีคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะ กดเข้าไปเลยแล้วก็ อ่าเลื่อนลงมาเนาะจะมีคำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์นะคือของแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะคนดูอ่ะแต่ก็พยายามทำตามเนาะ ต่อไปน่าจะเป็น เอ่อหาคำว่าหมายเลขบิวเนาะกดรัวๆจนกว่ามันจะขึ้นว่าคุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วเนาะ กดไปเลยอ่ะตอนนี้ก็คือเราเป็นอยู่แล้วนะอ่ะพอกดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย back ออกไปเนาะ ทำการกดมาตรงระบบนะ แล้วก็มันจะมีคำว่าตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะกดเข้าไปเลยเนาะ เออสำหรับใครที่ปิดอยู่ก็เปิดไปเนาะคนดูเปิดไปเลย อ่าแล้วก็ทำการเลื่อนลงมาเนาะ เลื่อนลงมาเลย เดี๋ยวเรามาดูกันที่อย่างแรกกันก่อนเลยนะคนดู เออตรงไหนนะอ่าจะมาอยู่ตรงนี้เนาะ อัตราการเคลื่อนไหวของหน้าต่างอันนี้เนี่ยเราจะปรับเป็นปิดภาพเคลื่อนไหวนะคนดูแล้วก็ อัตราการเคลื่อนไหวของการเปลี่ยนภาพก็ปิดภาพเคลื่อนไหวเนาะ อัตราความเร็วตามตัวสร้างภาพเคลื่อนไหวก็ปิดภาพเคลื่อนไหวนะคนดูสามตัวนี้ก็ปิดภาพเคลื่อนไหวไปเลยเนาะต่อไปความกว้างที่เล็กที่สุดอันนี้จะเป็น ดี พี ไอ นะคนดูคนดูสามารถมาปรับได้เนาะ โอเคก็เลื่อนลงมาต่อนะเราจะมาเจอคำว่าบังคับใช้ สี่ เอ็กซ์ เอ็ม เอส เอ เอ นะกดเปิดไปเลยเนาะแต่ว่าคนดูจะต้องแลกกับการที่ แบตเตอรี่เนี่ยมันจะลดไวนิดหน่อยเนาะโอเค ต่อไปเลื่อนลงมาอีกเนาะ เอ่อ ตรงไหนอีก เออตรงนี้ตรงนี้นะคนดูขีดจำกัดกระบวนการพื้นหลัง เออของปกติเนี่ยจะเป็นขีดจำกัดมาตรฐานนะให้เรามาเลือกตรงคำว่าไม่มีกระบวนการพื้นหลังเนาะ โอเคประมาณนี้เลยนะคุณดู ก็ แบตก็อาจจะลดไว้นิดนึงนะคนดูก็ต้อง ยอมรับมันให้ได้นะแต่ว่ามันก็ช่วยให้ลื่นขึ้นเนาะแล้วก็ในเกมเนี่ยคนดูก็ปรับราบลื่นหรือว่าปรับมาตรฐานก็ได้นะคนดูโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน